คาเฟ่อเมซอนหลวงพระบางนะครับ
ไม่เหมือนกันนะอันเนี้ย
เอานั่นเป็นแบบของหลวงพระบางเลยเหรอ
ไม่ใช่เหมือนเรานะ
แล้วเป็นแบบของลาว ในเวียงจันทน์นะอเมซอนคาเฟ่ 70,000 กีบ 70,000 กีบก็เท่าไหร่ <laughs> เจ็ดก็เท่าไหร่100 กว่าบาท นี่มีโดเรมอนเลยครับ
ไม่สอง
แซ่
ไทยไม่มีนะเรา
ใช่ ที่นี่กาแฟอยู่ตกอยู่ประมาณแก้วละ22,000 22,000ตีเป็นเงินไทยเท่าไหร่ 22,000
20,000
ตีเป็นไทยเท่าไหร่ หารด้วย655
2หาร
655
อ่ะ ฮะ
เท่าไหร่
ต้องเอา650หาร262
655เรท แลกเงินออกมา
ฮะ
22,000หารด้วย655
33.5
33 บาท
อะไรนะ33 บาท
อยู่เมืองไทยแก้วละ55 บาท
33 บาท อันนี้
33 บาทจริงครับ อยู่เมืองไทยแก้ว55 บาทนะ อยู่ที่หลวงพระบางนี่ 22,000แล้วชาไทยก็ราคาเดียวกันนะ
นี่เท่าไหร่
อันนี้70,000
เท่าไหร่นะ
70,000ประมาณ100 กว่าบาท
ร้อย
100 กว่าบาทนะ
อันนั้นเงินไทยต้องร้อยกว่า
ไทย
ซื้อให้สักใบสิ
<laughs> สวยมากเลยนะ
ดีแล้วแหละ
นี่จำปาสักอ๋อ ได้ละ สบายดีนะ <laughs> สาวบอกขอบใจ โอ้หลอดอยู่นี่นะ ไปเมซอน ยามเช้า แก้วละ33 บาทนะครับเพื่อนๆอยู่เมืองไทยแก้วละ55 บาท60 บาทนะมันนี่แก้ว33 บาทเลยอเมซอน ที่หลวงพระบาง แซ่บ โอเคเลย แซ่บหลาย <laughs>